สวัสดีครับกลับมาอยู่กันนะครับกับรายการรู้ทันไอทีมาเรียนรู้ทันไอทีกันง่ายๆที่บ้านท่านครับพบกันนะครับในทีวีดิจิทัลช่อง 11 และทางออนไลน์ไลน์ MT ภาคกลางสททกาญจนบุรีและอจุดเกรียงรีวิวครับ จะมีเรื่องราวสาระดีๆที่น่ารู้และควรรู้เอามาคุยให้ฟังกันอย่างแน่นอนนะครับแน่นอนครับสิ่งที่ผมย้ำครับคือข้อมูลคือการศึกษาจึงเอามาส่งต่ออย่าลืมครับมีคนถามผมแน่นอนครับเรื่องราชการผมพูดให้หมดแล้วแต่ที่ผมจะเก่งสุดก็คือกรมที่ผมทำงานคือกรมประชาสัมพันธ์และผมย้ำครับกรมประชาสัมพันธ์ช่วยคนได้มากมายกับการทำสื่อเห็นไหมครับผมภูมิใจมากหลายคนขอบคุณเลยที่ทำให้มีโอกาสได้รับราชการได้ทำงานนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมเชื่อและผมเองมาได้เพราะไอทีเรื่องความรู้จึงอยากส่งต่ออย่างที่ผมย้ำครับถ้าคุณเข้าใจไอทีเข้าใจภาพรวมคุณจะไม่วันโดนหลอกและก็โอกาสที่จะถึงเป้าหมายมันไม่ยากเลยนะครับผมจึงอยากเอาข้อมูลของกรมมาส่งต่อเช่นเดิมใครยังไม่ได้เรียนใครยังอายุน้อยอยากทำงานแบบผมไหมอยากทำงานดีกว่าผมสูงกว่าผมไหมลองเข้าใจและสามารถต่อยอดกับกรมอื่นได้เช่นกันนะครับแต่อย่างที่ผมย้ำครับผมชอบกรมผมรักกรมผมผมอยากส่งต่อกรมประชาสัมพันธ์มาทำงานกรมประชาสัมพันธ์ครับแต่ก่อนจะทำอะไรเราต้องดูภาพรวมไปเริ่มต้นกันนะครับอย่าลืมเฟซออกเกรียงเช่นเดิมหลายคนรู้จักใน YouTube แต่ไม่เคยเข้าดูในเฟซเข้าดูในเฟซจะง่ายกว่านะครับเผื่อจะได้แลกเปลี่ยนคุยคอมเมนต์ได้เลยยินดีเป็นเพื่อนและก็แน่นอนมีอะไรบอกหมดไม่มีกั๊กนั่นแหละคือความเชื่อของผมการให้ที่ใหญ่คือการให้ความรู้ครับผมไปเริ่มกันครับผมรู้ทันไอทีตอนที่ 28 แล้วครับสรุปผังความก้าวหน้าราชการกรมประชาสัมพันธ์แฮชแท็กราชการแฮชแท็กกรมประชาสัมพันธ์ครับแฮชแท็กผังความก้าวหน้าผังคืออะไรมันคือกำหนดต่างๆที่จะเติบโตอย่างไรมาดูกันครับ ย้ำครับผมต้องเกริ่นด้วยว่าถ้าคุณเข้าใจภาพรวมของสิ่งใดคุณจะมองภาพของสิ่งนั้นออกครับและจะไปถึงเป้าหมาย ผมทุกครั้งจะพูดเลยนะครับมันคือความรู้รวบยอดครับผม ผมเลยนำข้อมูลมาส่งต่อและทุกอย่างอยู่ในไอทีนะครับเราจึงต้องรู้ทันไอทีนะฮะรายการผมคืออย่างนี้เลยนะครับอยากรู้อะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันยาวๆแน่นอนนะครับ ย้ำครับผมจะบอกกันหนึ่งครับผมก็ใส่ด้วยเลยว่าผังความก้าวหน้ากรมประชาสัมพันธ์ครับและผมก็จะบอกว่า2จำนวนข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์ครับผมจะย้ำนะแท่งทั่วไปแท่งวิชาการแล้วก็จะมีสรุปสุดท้ายแท่ง อำนวยการและก็แท่งบริหารนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ ผมจะเริ่มเลยที่ผังความก้าวหน้าราชการเพราะถ้าใครเคยดูตอนเก่าๆจะรู้เลยว่าอ๋อมันเชื่อมโยงกันเดี๋ยวมาดูกันแล้วผมจะสรุปจากที่คนถามมางงกันมาจะได้เห็นภาพครับผมย้ำครับคนบอกว่าปสเติบโตไม่ได้ผมเถียงใจขาดกรมผมเติบโตได้หลายท่านจนถึงรองอธิบดีจนถึงอธิบดีในอดีตก็เยอะแยะมากมายแต่อย่างที่ผมบอกเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าตารางเป็นอย่างไรนะครับย้ำครับผมขออนุญาตให้ข้อมูลก่อนนะ แท่งทั่วไปตำแหน่งหลักที่ผมอยากบอกถึงก็คือแน่นอนในช่างไฟฟ้าแน่นอนครับ มีอาวุโสประมาณ 88 ท่านนะครับโอกาสผมให้8 ต่อ 1นะครับอันนี้ประมาณนะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าพนักงานธุรการแล้วครับจะมีอาวุโสแค่ 2-3 ท่านนะครับ โอกาสเลยประมาณ 90 ต่อ 1 เห็นไหมน้อยมากนะครับ และอีกอันหนึ่งที่ทุกคนไม่รู้บางคนไม่รู้ครับอย่าลืมครับที่เป็นดนตรีก็คือแท่งทั่วไปครับอยู่แต่ใช้วุฒิป.ตรีนะอันอื่นวุฒิปวส เป็นดุริยางคศิลป์กับกีฏศิลป์นะครับ มีอาวุโสประมาณ8ท่านนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า อย่างไรนะครับแต่ประมาณนี้ที่ผมมีข้อมูลที่อ่านมาในเว็บนะครับในย้อนหลังนะ ผมจึงบอกว่าเห็นไหมครับมีโอกาสแต่ผมจะถามว่าสุดท้ายถ้าคุณแท่งทั่วไปสุดท้ายโตที่อาวุโสแต่ถ้าอยากเติบโตต้องเปลี่ยนสายเป็น อำนวยการต้นเดี๋ยวมาดูหลายคนจากตรงนี้ก็เปลี่ยนไปมากมายนะครับอันนี้เห็นภาพรวมนะครับ ย้ำครับผมเลยต่อด้วยแท่งวิชาการครับตำแหน่งหลักก็คือนักศึกษามวลชนนักพยาบาลวิศวกรผมให้ข้อมูลตรงนี้นะใครที่เป็นช่างอยากเติบโตให้สุดวิศวกรไฟฟ้าครับชพนะครับ เป็นชำนาญพิเศษได้ทั้งหมดเลยแต่ต้องมีกวนะครับผม แต่กับภูมิภาคลำบากเพราะสมัยก่อนจะมีตามเขตแต่ทุกวันนี้ตำแหน่งพอเกษียณแล้วจะโดนดึงเข้ามาอยู่ส่วนกลางทำเรื่องโครงข่ายทั้งหมด เข้าใจผมไหมครับเห็นไหม วิศวกรที่ผมมีข้อมูลประมาณสัก20ท่าน15ท่านได้นะครับและทุกท่านก็เป็น ชำนาญการพิเศษได้หมดและต่อด้วยเชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่านนะครับเฮ้ยไปสุดช่างใช่ครับวิศวกรไปได้แน่นอนอันนี้คือภาพรวมนะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับนักศึกษามวลชนนักประชาสัมพันธ์นักทรัพยากรบุคคลนักวิชาการคอมนักวิชาการเงินนักวิชาการทั่วไปนักวิชาการโสตมีชำนาญการพิเศษรวมแล้ว171ท่านนะครับที่จริงอ่ะเกือบ200ท่านนะครับแต่อาจจะมีตำแหน่งบางตำแหน่งยังไม่ได้คืนมายังไม่ได้แต่งตั้งในรอบ22คนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่อย่างที่บอกอัตราส่วนผมบอกเลยมัน4 ต่อ 1ด้วยซ้ำมันเลยมีโอกาสมากที่เปลี่ยนผมถึงบอกว่าสายวิชาการผมไม่เป็นห่วงเพราะหลายคนได้แน่นอนแต่ที่ผมจะเป็นห่วงก็คือแท่งทั่วไปครับย้ำผมจะเล่าให้ฟังสรุปแล้วนะครับไปเริ่มต้นกันให้เห็นภาพหลายคนอย่างที่ผมบอกครับในช่างไฟฟ้ามีอาวุโสต่อได้ ดนตรีต่อได้แต่ธุรการต่อแต่มะมันยากมากเพราะมีตำแหน่งอาวุโสน้อยมากจึงหลายคนจึงต้องเปลี่ยนสายมาเป็นข้อ3ครับ เปลี่ยนสายจากแท่งทั่วไปเป็นนักวิชาการนะครับเงินเดือนย้ำครับอดีตหลายคนไม่เปลี่ยนเพราะว่าผมเงินเดือนประมาณ 30,000 แล้วพอเป็นแท่ง วิชาการเงินเดือนต้องลดเหลือ 24,000 ในอดีตแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ครับถ้าสูงไม่ถึงจะได้เท่าฐานปริญญาตรีแต่ถ้าสูงเกิน 24,000 จะได้ไหลไปเลยหลายท่านพี่ท่านหนึ่งเงินเดือน 40,000 เปลี่ยนสายวิชาการก็กลายเป็น 40,000 ต่อไป ไม่เสียนะครับอดีตเมื่อประมาณสัก 57 58 โดนตัดเงินลดขั้นก่อนแต่ทุกวันนี้ไหลเลยไม่ต้องกลัวเปลี่ยนสายกันนะครับ ย้ำครับและสิ่งที่ต้องรู้เป็นชำนาญงานแล้วสอบมีสิทธิ์ใช้ภาษีพิเศษนะครับเราจะได้เรียกก่อน หรือจะไปสอบที่อื่นมาใช้ก็ได้ศึกษาให้ดีนะครับอันนี้ผมยังไม่มั่นใจเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมั่นใจจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ ผมจึงบอกครับนายช่างไปต่อได้แต่ถ้าใครอยากช่างแบบผมอยากเปลี่ยนสายก็ได้เช่นกัน หรือธุรการโอกาสเปลี่ยนสายอาวุโสยากมากจำเป็นต้องเปลี่ยนสายถ้าคุณจะเปลี่ยนสายคุณต้องเก่งเรื่องพูดเรื่องข่าวครับผมพอ เปลี่ยนเสร็จคุณก็เติบโตได้หมดผมถึงบอกไงครับวิชาการโอกาสเปลี่ยนง่ายๆกว่า แท่งทั่วไปโอกาสเปลี่ยนยากกว่าเพราะมัน8 ต่อ 1เนี่ย เห็นไหมครับครับผมแต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลจะต้องมารวมกันในเรื่องของสายอำนวยการซึ่งแน่นอนคือมีอะไรบ้างมาเล่าให้ฟังครับย้ำครับผมอยากให้ทุกคนงงอะไรมาลองในเฟซนะครับจะเข้าใจนะผมจะไล่ในเรื่องผังเลยนะครับผม ไปดูผังกันครับผม ย้ำครับผมที่ผมย้ำครับปฏิบัติงานครับแท่งทั่วไปปส4 ปีเปลี่ยนเป็นชำนาญงานได้ทุกคนไม่ต้องแข่งกับใคร พอ4 ปีจะเป็นอาวุโสต้องสอบ ต้องอยู่6 ปีก่อนนะครับครองตำแหน่ง6 ปีและสอบแข่งขันครับอาวุโสคือประมาณ 7.5 นะอันนี้พูดให้เห็นภาพนะครับเห็นไหมครับยากไหม ตำแหน่งอาวุโสยากสุดตรงนี้แหละครับเพราะว่าเป็นโอกาสน้อยมากที่จะสอบได้เพราะอัตราส่วนตั้ง1 ต่อ 8ไงครับ และเมื่อเราได้แล้วผมถึงย้ำและทำไงตำแหน่งนี้จะมากขึ้นจึงต้องอยากให้พี่ๆที่เป็นอาวุโสครับเมื่อครบ6 ปีแล้ว7 ปีแล้วสอบขึ้นอำนวยการต้นอำนวยการสูงให้ได้ครับมันจะทำให้น้องๆ ที่อยู่ชำนาญงาน10 ปี15 ปีได้มีโอกาสเปลี่ยนเป็นอาวุโส ตรงนี้ก็จะว่างขึ้นเห็นไหมครับจาก80กว่าท่านก็จะกลายเป็น ช่องว่างทำให้น้องที่ครองชำนาญงานหลายปีและ6 ปีที่ได้ขึ้นเลยน้อยมากครับบางคน15 ปีบางคน20 ปีถึงได้ขึ้นผมถึงกล้าพูดอย่างเต็มปากว่ามันยากนะครับตอนนี้แหละแต่ตอนนี้จากอาวุโสเป็นอำนวยการต้นนโยบายจากข้างบนแน่นอนถ้าคุณทำได้สบายเขาช่วยแน่นอนเห็นไหมครับผมจึงอยากบอกปัญหาที่อยากให้แก้ พี่น้องที่พี่ๆที่เป็นอาวุโสครับนั่นแหละอันนี้ต้องวิงวอนนะครับอยากให้ทุกคนสอบขึ้นไปเพราะจะได้ทำให้ น้องๆที่ชำนาญงานได้โอกาสสอบเป็นอาวุโสแล้วก็จะได้ขึ้นไปนะครับเราจะได้ทำให้น้องๆได้มีโอกาสเติบโตมีเงินเดือนได้ทำที่เรารักและหลายคนอย่างที่ผมย้ำครับอย่าลืมนะช่างเราต้องทำก็จริงธุรการเราต้องทำก็จริงแต่อย่าลืมเรื่องประเด็นเรื่องข่าวด้วยเพราะเราอยากเปลี่ยนไงครับพอถึงเวลาพอเปลี่ยนแล้วพอเป็นอำนวยการต้นมันก็ไม่ยากอำนวยการต้นคืออะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับอำนวยการสูงมีอะไรบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังในข้างล่างครับเห็นไหมครับ6 ปี 6 ปีเป็นอำนวยการต้นหรือ7 ปีสอบเป็นอำนวยการสูงได้ น้องๆก็ได้ขึ้น มาต่อด้วยแท่งวิชาการครับระดับปฏิบัติการถ้าป.ตรีก็คือ6 ปีถึงได้ขึ้นถ้ามีป.โทได้4 ปีถึงได้ขึ้น2 ปีขึ้นเป็นชำนาญการ และเมื่อชำนาญการครับ4ปีสอบแข่งขันนะครับอันนี้สอบชำนาญการให้ทุกคน4ปีสอบแข่งขันนี่ต้องแข่งขันนะครับก็จะ สามารถเลือกได้3ตำแหน่งในครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำครับอัตราส่วน1 ต่อ 4นะครับ ไม่เยอะเห็นไหมเราทำได้ง่ายๆเลยถ้ายิ่งเรามีความพร้อม เนี่ยผมถึงบอกวิชาการผมไม่ห่วงครับแต่ผมย้ำนะครับแต่วิชาการบางตำแหน่งมันจะมีไม่กี่วิชาการที่ทำการพิเศษยกตัวอย่างเช่นนักวิชาการเงินเนี่ยผมมั่นใจว่ามีไม่กี่อันนะครับแต่ที่เยอะสุดคือ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษนักศึกษามวลชนชำนาญการพิเศษคุณจำเป็นจะต้องมีความรู้เรื่อง มันถึงสอบเปลี่ยนได้ครับและต่อให้สอบเปลี่ยนได้ไปแล้วสุดท้ายตอนที่จะคุณไปสู้ของอำนวยการต้น อำนวยการสูงก็ต้องเรื่องข่าวเรื่องประเด็นเรื่องนโยบายอยู่ดีเห็นไหมครับเข้าใจผมนะอยากให้เตรียมตัวให้ดีครับย้ำครับชำนาญการพิเศษนะครับเรามี3ช่องทางครับช่องแรกคือไปเป็นอำนวยการต้นอยู่ได้3ปีนะครับ3ปีสอบอำนวยการต้น C8 4 ปีสอบ อำนวยการสูง C9 เลยหรือ3ปีสอบแข่งขันเป็นเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญมีของตรงนี้ประมาณ4ท่านและวิศวกร1ท่านคือ5ท่าน และเชี่ยวชาญสามารถสอบขึ้นบัญชีได้เลยไม่ต้องรอเวลาแล้ว เห็นไหมครับย้ำนะครับเชี่ยวชาญสามารถสอบอำนวยการสูงได้เลยโดยไม่ต้องครองตำแหน่งแล้ว ครับผมภาพรวมมีแค่นี้ครับและย้ำครับจากอำนวยการสูงจะเป็นรองอธิบดีอธิบดีก็เป็น step ต่อไปอันนี้ผมไม่พูดนะแต่ผมจะให้เข้าใจภาพรวมตรงนี้ครับอย่าลืมบัญชีอต้นอายุ1ปีถ้าคุณสมบัติครบเลือกสอบทั้งหมดพร้อมกันได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณอาวุโส7ปีแล้วคุณจะสอบได้ทั้งอำนวยการสูงและอำนวยการต้นนะครับ โอเคไหมครับถ้าคุณทำการพิเศษ4ปีแล้วคุณก็สามารถสอบได้ทั้งอำนวยการต้นและอำนวยการสูง และที่อำนวยการต้นอำนวยการสูงอยู่ตรงไหนล่ะมาเริ่มต้นกันครับผมเลยต้องมาไล่ฟังครับผม หลักที่ผมบอกครับย้อนกลับไปจึงอยากให้เข้าใจเมื่อเรียบร้อยครับ สรุปสุดท้ายทุกตำแหน่งจะมาแข่งขันในแท่งอำนวยการครับอำนวยการต้นมี67คนปจส 48 65 จังหวัดแต่ไปก่อนเป็น66ใช่ไหม76ใช่ไหมฮะตอนนี้มีอำนวยการสูงไปแล้วเลยทำให้มี65จังหวัดมีอะไรบ้างทุกคนน่าจะรู้นะครับ แต่ที่ผมอยากให้เข้าใจบางคนไม่รู้เลขากรมคืออำนวยการต้นนะครับที่เป็นเลขาที่อยู่ที่กรมนะครับกองกฎหมายที่เกี่ยวกฎหมายก็เป็นอำนวยการต้นครับอันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับรวมแล้วเลยมี67ท่านที่คุณสามารถได้นะครับผมแต่กองกฎหมายคนธรรมดาไปสอบยากแน่ๆต้องเป็นของสำหรับที่เป็นนิติกรมาสอบ เข้าใจผมนะครับนะหลักการที่ผมอยากบอกนะครับ อำนวยการสูงครับ29ท่านนะครับตอนนี้29ท่านเพิ่มมาเพราะมีปชส 49 11ท่านแล้วให้เข้าใจครับผอ.ส่วนกลางมี10คนครับพอเขตทั้ง8เป็น10บวก18 18บวก11เป็น29คนครับผมตอนนี้ยังมี2ท่านที่ยังไม่ได้อัพขึ้นคือตำแหน่งเชียงใหม่กับ กาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวก็ในตำแหน่งที่ขึ้นตะกร้าไว้เดี๋ยวก็ปรับแน่นอนนะครับจะครบตามแน่นอนคืออำนวยการต้น67คนอำนวยการสูง29คนครับผมย้ำครับ ตะกร้านี้จะขึ้นบัญชีไว้1 ปีนะครับทั้ง2ตำแหน่ง ผมก็จะบอกว่าเห็นไหมครับที่ผมพยายามกระตุ้นพยายามเน้นเห็นไหมสุดท้ายการสอบครับที่ผมไปถามจากผอ.หลายท่านท่านก็จะบอกว่าเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ประเด็นนโยบายของรัฐในช่วงนั้นบางครั้งมีข้อเขียนด้วยแต่ส่วนมากก็มีข้อสัมภาษณ์ครับ ถ้าเรามีความแม่นมีภาษาอังกฤษด้วยบางที่นะครับบางครั้งอย่าลืมภาษาอังกฤษด้วยครับอ่านข่าวหรืออะไรต้องจับประเด็นให้ได้ลองดูนะครับอันนี้คือจากที่ผมข้อมูลจากหลายๆท่านที่ไปสอบมาขอบคุณพี่ๆผอ.หลายท่านเลยครับผม ย้ำครับผมที่ผมพยายามบอกครับภาพรวมผมบอกไปแล้วเนี่ยพอจะเข้าใจครับ ผมบอกไปแล้วเห็นไหมถ้าผมเขียนนะแท่งทั่วไปอาวุโสครับถ้าสอบขึ้นได้ก็ทำให้น้องๆมีช่องขึ้นอาวุโสมีโอกาสเติบโตครับและที่ผมสำคัญครับถ้าเข้าใจเรื่องสื่อการประชาสัมพันธ์การทำงานในบริบทใหม่ๆหลายๆพี่ๆในช่างอาวุโสไม่อยากทำเพราะว่าไม่เคยทำอยากให้ทุกคนนะครับลองฝึกลองเตรียมตัวเพราะถ้าเราไปน้องก็ได้ขึ้นเราก็จะได้ไปทำอะไรที่มากขึ้นเพราะผมบอกเลย ตำแหน่งทุกตำแหน่งมีความสำคัญแต่ผมยกให้ปจสสำคัญสุดเพราะเป็นทุกคนเป็นหัวเขาเรียกหัวหอกของ76จังหวัดที่จะทำให้เราได้ข่าวได้ connection ได้ข้อมูลมากมายมาส่งต่อส่วนกลางทำให้คอนเทนต์เราน่าดูถ้ายิ่งปจสเก่งทั้งพูดทั้งประเด็นด้วยโอกาสมากมายครับและยิ่งเราเป็นช่างครับเรามีความรู้เรื่องช่างเรา connection ได้เราพูดได้เราสามารถช่วยเหลือเรื่องไลฟ์สดเรื่อง stream เรื่องเน็ตเรื่องอะไรครับผมจงโชว์ความเป็นช่างบวกกับนักข่าวด้วยครับหลายคนผมอย่างพี่หลายคนเลยผมไม่กล้ายกมาหลายคนแหละแต่อย่างที่บอกแต่คนหลายคนเป็นปจสที่มาจากช่างจะเห็นเลยครับว่าโอ้โหเก่งช่างถ่ายวิดีโอถ่ายกล้องได้ด้วยจงเอาสิ่งเราเก่งที่เราเจ๋งไปได้ครับทำให้เพื่อกรมด้วยเพื่อน้องๆที่มีโอกาสเติบโตด้วยครับอันนี้คือทางของผมที่ผมอยากสรุปนะครับว่าอยากให้พี่ๆอาวุโสไปให้สุดน้องๆจะได้โตกันนะครับ ส่วนแท่งวิชาการผมบอกเลยหลายตำแหน่งไม่ต้องห่วงครับเพราะทุกคนได้อยู่แล้วแต่หลายท่านตำแหน่งน้อยในตำแหน่งชำนาญการพิเศษก็อยากให้มาสอบนักศึกษานักประชาคุณจึงต้องมีความรู้เรื่องนี้ครับและโอกาสกลับบ้านมันก็ง่ายกว่าจริงไหมครับหลายคนอยู่กองกจมั่งอยู่ทรัพยากรบุคคลอยากกลับบ้านคุณจำเป็นต้องมีความรู้เรื่องนี้ด้วยครับพอเปลี่ยนสายพอไปเป็นตำแหน่งอื่นที่กลับบ้านอยากกลับ ลพบุรีไปเป็นปชสหรือเป็นอะไรเห็นไหมครับถ้าคุณเก่งคุณก็ได้แต่ถ้าคุณไม่ปรับตัวไม่เตรียมตัวไปอยู่ก็จะลำบากเห็นไหมครับนี่แหละครับคือหลักการจงอินกับมันเพราะกรมแล้วคือกรมประชาสัมพันธ์จะต้องเอาให้ได้นะครับและจะได้ทำให้รุ่นน้องมีโอกาสเติบโตด้วยนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมได้มาเลยอยากส่งต่อนะครับผม และผมก็บอกครับเมื่อทุกท่านเตรียมตัวดีทั้งแท่งทั่วไปแท่งวิชาการ น้องๆ ก็สามารถเติบโตได้ตัวท่านเองก็เติบโตก้าวหน้าขึ้นไปหลายคนก็มาจากปจสสุดท้ายกลายเป็นรองอธิบดีกลายเป็นอธิบดีก็จะเห็นอีกมากมายอยากให้ทุกคนไปให้สุดและรักกับสิ่งที่ตัวเองทำนะครับย้ำตรงนี้นะครับ ผมย้ำตรงนี้เมื่อเห็นข้อมูลมีคนถามว่าแล้วข้อมูลคุณแม่นอนเหรอผมจึงอยากเปิดให้ดูครับผม อันนี้คือตำแหน่งของทั่วไปผมบอกให้เห็นภาพครับทั่วไปมี885ครับบวกกับ วิชาการ853เห็นไหมอำนวยการ94แล้วก็บริหารตอนนี้เอาแค่ทั่วไปกับวิชาการก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มีใกล้ๆเคียงกันเลยแต่ผมจะบอกว่า เมื่อทั่วไปแยกกันแล้วมีปฏิบัติงาน91ครับชำนาญงานเยอะมากเพราะมันจะไปกองตรงนี้ไงครับ อาวุโสอยู่ตรงนี้99เองแต่มันถึงบอกผมอัตราส่วน 1.7 1.8 นะครับแต่ธุรการน่าสงสารเพราะว่า น้อยผมจึงไม่มีวิธีการที่ผมทำได้ผมจึงอยากให้หลายคนเปลี่ยนสายได้แต่หลายคนอาวุโสหลายคนก็ขึ้นจนสุดจนเป็นอำนวยการต้นอำนวยการสูงก็มีนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะขอพี่ๆก่อนมาเล่าให้ฟังแต่ผมอยากบอกว่า ถ้าเป็นธุรการการเปลี่ยนสายจะดีกว่านะครับย้ำชำนาญงาน697คนอันอยู่99เห็นไหม1ต่อ8 1ต่อ9เห็นภาพไหมครับนั่นเลยครับจริงๆครับแต่ถ้าธุรการเป็น200ต่อ1 100ต่อ1เลยนะครับแต่ถ้าเป็นดนตรีจะไม่เยอะมาก ไปให้สุดกันนะครับ ส่วนสายวิชาการเห็นไหมครับปฏิบัติการชำนาญการรวมกันแล้วก็แค่700เห็นไหมครับ600ชำนาญการพิเศษเกือบ200มาเลย1ต่อ3 1ต่อ4เท่านั้นครับผมและมีเชี่ยวชาญอีกประมาณ5ตัด1ของวิศวกร และผมยังบอกว่าชำนาญการพิเศษ ตรงนี้ก็เป็นของวิศวกรที่ทุกคนได้อยู่แล้วอันนี้ต้องเข้าใจนะครับภาพรวมข้อมูลผมเกือบ 100% แน่นอนเชื่อผมแต่ครับสายวิชาการไปได้ขอเพียงคุณเตรียมตัวแต่สำคัญสุดท้ายวิชาการทั้งแท่งทั่วไปจะต้องมาแข่งขันกันสุดท้ายที่อำนวยการต้นครับอำนวยการต้นอำนวยการสูงตอนนี้29นะครับอันนี้ยังไม่ปรับ2ท่านนะครับ29อำนวยการต้น67นี่แหละที่ถูกแล้ว แต่ถ้าเราเป็นปยสทุกที่ปยสตรงนี้ก่อนที่เป็นปยสสูงได้หรือเป็นผอ.โทรทัศน์ส่วนกลาง นะครับผมใครอยากทำให้สุดอยากไปอยากให้เข้าใจตรงนี้สุดท้ายทางแท่งทั่วไปทางแท่งวิชาการก็จะต้องมาแข่งขันกันตรงนี้เพื่อแข่งขันกันขึ้นอำนวยการต้นอำนวยการสูงและต่อด้วยบริหารต้นบริหารสูงนะครับผม เห็นไหมครับข้อมูลผมเป๊ะแน่นอนจากข้อมูลที่ได้มานะครับ ย้ำครับที่ผมให้เข้าใจส่วนกลางนะครับมี10ที่นะครับ1 2 3 4เห็นไหม10อัน ส่วนภูมิภาคมี8อันอันนี้อำนวยการสูงนะครับแล้วก็ปจส11จังหวัดอันนี้เป๊ะเรียบร้อยและในส่วนของอต้นที่มีเพิ่มขึ้นมาคือเลขานุการกรมกกฎหมายและระเบียบ และบวกกับปจสที่เหลือจาก11จังหวัดที่เป็นอสูงแล้ว ครับผม นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมมาให้เห็นพอทุกคนเห็นแล้วคุณก็จะเข้าใจอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับภาพรวมไม่ยากเลยรับรองได้ถึงแน่นอนขอเพียงคุณเตรียมตัวเรื่องอ่านเรื่องประเด็นเรื่องทุกอย่างที่ต้องทำในช่างไปเพื่อให้น้องได้โตสายวิชาการก็เติบโตขึ้นตาม step สายวิชาการบางที่ไม่เกี่ยวกับสื่อไม่เกี่ยวกับเรื่องโทรทัศน์วิทยุคุณต้องศึกษาเพราะถ้าเกิดโอกาสกลับเป็นปชสไปเป็นสวทส่วนภูมิภาคอยากกลับบ้านคุณจะเป็นต้องทำได้พอทำได้ มันก็ยิ่งทำให้คุณเติบโตโอกาสจากที่เคยขออยากกลับบ้านสุดท้ายเติบโตขึ้นเป็นอสูงเป็น รองอธิบดีก็มีหลายท่านครับผมอยากบอกว่าอย่างที่ผมย้ำครับสุดท้ายผมก็จะบอกว่าขอให้ทุกคนได้ดังที่พยายามมาครับมาทำงานที่เรารักกันครับ และที่ผมพยายามบอกทุกครั้งนะครับกรมประชาสัมพันธ์ให้โอกาสเรามากมายครับมาทำให้เต็มที่ในสิ่งที่เราทำได้กันนะครับและอย่างที่ผมบอกนะครับผมเน้นในส่วนของ แท่งทั่วไปเพราะผมมาจากแท่งทั่วไป จึงอยากให้ทุกคนเข้าใจแหละอาวุโสไปได้นะครับ ส่วนธุรการเปลี่ยนสายหรืออย่างไรจะได้หรือไม่อยากแต่อยากกลับบ้านก็ไม่มีปัญหาครับผมย้ำนะให้ทุกคนเติบโตขึ้นไปให้หมดนะผมมาแค่เอามาเล่าให้ฟังเผื่อใครอยากจะทำอย่างนี้นะครับหลายคนยังงงไงเพราะอันนี้ข้อมูลล่าสุดแล้วแต่ผมก็เห็นพี่ๆหลายคนที่ ไม่ต้องขึ้นเลยเป็นนายช่างอยู่ปจสเป็นธุรการอยู่ปจสแต่เป็นวิทยากรแต่เป็นโฆษกจังหวัดพูดสอนคนมากมายสร้างภาพสร้างความเชื่อถือให้กับกรมมากมายชื่นชมหลายท่านเลยเป็นนักข่าวที่ดังในจังหวัดมากๆชื่นชมมากๆครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากบอกตำแหน่งก็คือตำแหน่งแหละมันทำงานได้มากขึ้นไหมก็ใช่แต่ตำแหน่งเราถึงไม่ใหญ่โตแต่ถ้าเราเชื่อในงานที่เราทำ ศรัทธาและทำอย่างดีสุดท้ายคนในจังหวัดคนทุกที่จะเห็นเองและจังหวะชีวิตก็จะไหลไปครับแต่หลายคนไม่อยากโตไม่ใช่ปัญหาแต่หลายคนอยากโตผมก็อยากให้ไปให้สุดนะครับมีพี่หลายคนที่ผม เอามาเล่า และก็เปลี่ยนสายจนจะเติบโตขึ้นไปอีกนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากบอก ชอบอะไรทำให้เต็มที่ไปให้สุดทั้งนั้นแต่ถ้าไม่นั่นจะเอาแค่นี้ก็ได้ไม่มีผิดมีถูกมันอยู่ที่เราครับแต่อย่างที่ผมบอกนะถ้าใครเป็นอาวุโสแล้วผมอยากให้ไปให้สุดน้องจะได้โตขึ้น ส่วนสายวิชาการครับอยากกลับบ้านต้องตามที่ผมบอกครับส่วนถามที่ผมพยายามพูดนะครับแน่นอนจุดแข็งของเราคือปจสเพราะมีทุกที่76จังหวัดครับถ้าทุกคน นะฮะประเด็นข่าวแม่นทุกอย่างแม่นครับมันจะเติบโตได้ง่ายถ้านายช่างจง ฝึกจงให้คมเรื่องข่าวเรื่องประเด็นอะไรก็ตามนะครับพอร่วมกับเรื่องช่างที่เราเก่ง มันก็ทำให้น้องเรามีโอกาสได้เติบโตทุกอย่างที่เอามาเล่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นภาพเลยและรับรองว่าเรื่องดีๆที่ได้จะมาแน่นอนนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับพอจะเข้าใจนะครับอย่างที่ผมย้ำนะครับผมเอาภาพรวมมาเล่าให้ฟังถ้าคุณมีเป้าหมายจะถึงแน่นอนและที่ผมพยายามพูดแหละครับเพราะผมเห็นและผมจึงอยากให้ทุกคนพอมองออกแล้วจะรู้เลยมันเติบโตได้นะแต่อย่างที่บอกจะเติบโตในระหว่างทางที่เราจะเติบเราต้องมีข้อมูลต้องมีความรู้และถ้ามีความรู้ในอย่างที่ผมบอกเตรียมตัวให้ดีครับโอกาสมาก็คว้าได้ครับแต่ผมอยากจะบอกนะครับเพราะผมมีข้อมูลย้อนหลังหลายปีผมอยากจะบอกว่าอดีตง่ายกว่านี้อีกนะครับในการเติบโตเพราะมีช่องทางง่ายกว่าแต่ทุกวันนี้กลายเป็นต้องมีบัญชีก่อนมีอะไรก่อนผมจึงอยากบอกว่าจงทำให้เต็มที่ครับจงสร้างความรู้ความสามารถของเราให้เต็มที่เถอะโอกาสมาแบบไหนมีแบบนี้เพิ่มมีแบบนี้เพิ่มเราจะกลัวอะไรเพราะสิ่งเราทำมันตอบโจทย์อยู่แล้วไงครับแต่ที่ผมย้ำนะครับกรมประชาสัมพันธ์ก็คือชื่อกรมประชาสัมพันธ์นะครับเราจึงต้องรู้และยิ่งเรารู้ประเด็นรู้ข่าวรู้การใช้สื่อเราเป็นช่างหรือเป็นธุรการก็ทำหน้าที่ด้วยมันก็สะสมแต่เปลี่ยนสายขึ้นเป็นสายวิชาการก็ได้จะสอบเป็นอาวุโสและต่อเนื่องเลยก็ได้ครับช่างไปได้ธุรการไปลำบากหน่อยเพราะตำแหน่งน้อยแต่อย่างที่ผมพูดครับพอถึงเวลาทั้งแท่งทั่วไปแท่งวิชาการก็ต้องมาเจอกันที่แท่งอำนวยการครับและอำนวยการอันดับหนึ่งคืออำนวยการต้นก่อนก็คือปจสทุกที่ซึ่งคือเหลือ67ที่โดยประมาณนะครับ ก็เลยจำเป็นให้คุณจะต้องรู้ครับเพราะคุณพอไปอยู่จังหวัดคุณอยู่ได้ไหมถ้าคุณไม่เก่งข่าวไม่เข้าใจเรื่องข่าวมันจะลำบากครับจึงอยากทุกคนเตรียมตัวครับฝึกไปจังหวะชีวิตมาเพราะปัญหาเป้าหมายของหลายคนอยากเป็นราชการอันดับหนึ่งเลย อยากกลับบ้านดูแลครอบครัวไม่ใช่เหรอครับแต่ผมย้ำนะพอคุณเปลี่ยนแล้วตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งผอ C8 เนี่ย4 ปีต้องย้ายครับแต่หลายคนมีความจำเป็นก็ต่อได้5 ปี 6 ปีก็มีอยู่นะครับแต่อย่างที่บอกถ้าคุณจำเป็นต้องย้ายจริงแต่เรื่องคุณจะเก่งคุณก็ย้ายได้แต่หลายคนไม่จำเป็นต้องย้ายพอถึงเวลาก็เปลี่ยนเป็นอสูงขึ้นอีก ครับผมจงสนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำจงเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำทำไปให้เต็มที่ครับและสิ่งที่ดีๆจะตามมาแน่นอนยกตัวอย่างอย่างที่ผมบอกครับผมภูมิใจในการทำงานของผมมากผมถึงพอใจและในสิ่งที่ผมเป็นผมจึงกล้าเอาเรื่องราวต่างๆมาคุยครับผมไม่ได้อะไรแน่นอนเพราะผมชอบของผมแค่นี้แหละผมอยากเป็นสื่ออยากเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจเป็นข้อมูลดีๆให้พี่น้องหลายๆท่านต่อไปในส่วนนี้เดี๋ยวผมก็จะป้ายยาต่อไปนะครับแต่เรื่อง IT เรื่องความรู้ที่ต้องรู้ผมจะเอาข้อมูลเอาแอปดีๆเอาสิ่งดีๆมาเล่าต่อกันแน่นอนเพราะอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้เก่งอะไรที่ผมรู้เพราะผมศึกษาผมชอบมันผมจึงทำได้ถึงไม่ดีมากมายแต่ผมจะทำให้ดีขึ้นอีกเพราะผมชอบเพราะผมเชื่อว่า งานที่ผมทำมีประโยชน์และช่วยคนได้มากมายคลิปผม มีคนมาเป็นราชการมาขอบคุณผมก็พอใจแล้วคลิปผมเรื่องสอนเรื่องเกี่ยวไอทีมีคนตัดคลิปมีคนทำคอนเทนต์ดีๆขอบคุณอาจารย์เกรียงนั่นแหละครับความสุขของผมและนี่แหละครับคือความเป็นสื่อของผม สื่อในจังหวัดหลายจังหวัดที่โทรมาถามมาผมบอกหมดเพราะผมไม่สนใจอยู่แล้วเพราะผมแก้ได้แล้วนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมจะพูดทุกครั้งอย่าลืมนะครับทุกอย่างจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าสุขภาพคุณไม่ดีผมจึงทำคลิปหลอนเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารผมเอาขนมปังไว้แจกก็อยากทุกคนโอ้โหขนมปังทำไมไม่อ้วนล่ะอ่ะก็คุณเข้าใจสารอาหารแล้วนั่นแหละครับคือหลักการของผมว่าถ้าคุณเข้าใจสิ่งใดคุณจะไม่โดนหลอกไม่พลาดและคุณก็จะเติบโตได้แน่นอนร่างกายก็ดีโอกาสเติบโตก็มากนั่นแหละครับทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลทั้งมวลอยู่ในไอทีเราจะต้องเรียนรู้ทันไอทีกันครับและออกเกลียงจะหามาเล่าให้ฟังแน่นอนขอเพียงคอมเมนต์มาในเฟซออกเกลียงหรือทุกช่องทางรับรองไม่ผิดหวังครับขอบคุณที่รับชมเป็นอย่างสูงครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับและพบกันใหม่ตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ